เมื่อ PAWSWAP บอกกับท่านผู้ชมทุกคนนะครับว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสัปดาห์เลย เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามข้อมูลนะครับของ PAWSWAP ด้วยกันนะครับ เนื่องจากไลโบชินากามูระนะครับ ได้โพสต์วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเราจะรีวิวทบทวนสำหรับ PAWSWAP ก่อนนะครับ ว่าตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรบ้าง ตอนนี้กระดาน เด็กเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่การ Verify นะจากจาก CertiK นะครับ เท่านั้นเอง แล้วก็ตัวของ PAW Wallet นะครับ ที่ใช้กับตัวของ Layer ที่สอง ที่เป็นตัวของ PAW Chain น่ะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีตัวกระเป๋าของตัวเองเนาะนะครับ ฉะนั้นเรามี PAW Chain PAW Chain คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เป็นของ Blockchain Layer ที่หนึ่ง อ่า Layer ที่หนึ่งนะครับ หรือ Layer ที่สองเนี่ยแหละ เอาแหละนะครับ ตอนนี้เขาก็จะมีโครงการขยาย chain ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็น บี Ethereum นะครับ แล้วก็ตัวของ Polygon นะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆอีก รวมถึงชิบะเรียมด้วยที่เป็นเบสพื้นฐานตั้งแต่แรกนะครับ ก็โครงการก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้ทางคุณไรอ่าไรโบชินากามูระนะครับ ก็ออกมากล่าวนะครับว่าวันนี้ฉันไม่เบื่อดูกราฟเลยนะครับ PAWSWAP เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็นากามูระเขาก็โพสต์ว่า to the moon นะครับ ขณะนี้ราคาจะสูงขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ เราก็เห็นแล้วว่าตอนนี้เขากล่าวเต็มที่แล้วนะครับ ก็เหลือแต่เมื่อไหร่นะครับ ที่ราคา Bitcoin จะแรงๆนะครับ ฉะนั้น PAWSWAP ก็น่าดูเหมือนกันนะ ตรงนี้นะครับ ว่าราคาเนี่ยจะแรงหรือเปล่า ซึ่งเราต้องดูฝั่งของอเมริกาด้วยฝั่งที่เป็น Ethereum นะครับ ก็ต้องย้ำว่าอย่าเกินร้อยดอลนะ พวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเกินร้อยดอลแล้วอ่ะมันอ่ามันเสี่ยงนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีด้วยนะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ PAWSWAP เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า PAWSWAP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน เกต ดอท ไอ โอ จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน เกต ดอท ไอ โอ กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำ กระดาน เกต ไอ โอ ถือว่าเยอะที่สุด มีวอลลุ่ม ที่ดีกว่ากระดานหลายกระดาน ชั้นนำ ฉะนั้น เกต ดอท ไอ โอ อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้น วันนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำกระดาน เกต ไอ โอ ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำ แล้ว มัน safety ที่สุด ปลอดภัยที่สุด และบางที ราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน เกต ไอ โอ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลด อะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน เกต ดอท ไอ โอ